โอ้โห ลิเวอร์พูลทำได้นะครับ คว้าแชมป์คาราบาวครับเป็นที่เรียบร้อย เวอร์จิล ฟานไดจ์มาโหม่งประตูชัยนาทีที่ 118 นะครับ ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ เชลซี โอ้โห น้ำตาปริบๆนะ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ โอ้โห ขับเคี่ยวมากๆเลยนะครับ หืดจับตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกจนถึงครึ่งหลังนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยครับ แลกกันไปแลกกันมาสำหรับลิเวอร์พูลในวันนี้ครับ แต่ไม่รู้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะยืดเยื้อไปถึงช่วงการต่อเวลาพิเศษ เพราะว่าไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับ เกมเนี่ยแลกกันไปครับ กุสโตยิงสวนตรงนะก็มีนะครับ แต่มันไม่เข้านะครับ แล้วมันมีจังหวะหนึ่งเกมต้องหยุดชั่วขณะเมื่อกราเฟนแบร์กครับไปโดนไคเซโดเนี่ยเหยียบข้อเท้าจังๆ แต่ไม่ได้ฟาวล์อีกต่างหากครับ จะมาคล็อปโวยวายหนักข้างสนามสุดท้ายเล่นต่อไม่ไหว ต้องหามออกไปแล้วก็ให้โจโกเมสลงมาเล่นแทนนะครับ เชลซีเนี่ยเหมือนส่งบอลตุงตะไคร่ครับ แจ็คสันหลุดมาทางขวาก่อนเปิดทางเสาไกลมีไรฮิมเซอร์ลิงเข้ามาชาร์จไม่เหลือแต่ไลแมนยกธงแล้วก็ VR ทำงานเช็คแล้ว ก็คือว่าโกนาเต้กับ จังหวะแรกกับแจ็คสันเนี่ยเหมือนจะล้ำหน้านะครับนิดเดียว ลิเวอร์พูลเกือบได้เหมือนกันครับ โรเบร์ตสันเนี่ยได้เปิดทางซ้ายบอลมาเข้าหัวกักโปมงกดลงพื้นแล้วบอลไปชนเสาไกลอย่างน่าเสียดาย แล้วก็จบครึ่งแรกครับก็ 0-0 ไปก่อนนะครับ แล้วครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลได้จบก่อนครับกักโปเกี่ยวบอลย้อนมาให้เอนโดวางเท้าวอลเล่ด้วยขวาแต่ผิดทิศไปเยอะครับบอลพุ่งออกหลังไปไม่ได้ลุ้นเลย แจ็คสันได้สวนเร็วเหมือนกันครับทางซ้ายแล้วก็มาให้กาลาเกอร์หลุดเข้ากรอบเขตโทษดีดมาให้เฟอร์นันเดสแต่หันไปแล้วพยายามตอกส้นแต่ก็โดนไม่เต็มโคพเมอร์ลากตัดเข้ามาจากขวาครับหนีเอนโดมาแล้วก่อนถึงหน้าปากประตูพยายามส่องไกลก็บดเกินไปครับบอลหลุดออกหลังไปนะ กักโปได้บอลในกรอบเขตโทษด้านซ้ายครับก่อนโยนไปทางเสาไกลเอเลียตง้างเข้ามาก่อนยิงโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับบอลตกพื้นก่อนเปโตวิชปัดทิ้งทันทีนะครับ โอ้โหแล้วดีอาร์สเนี่ยกระชากหนีไป 2-3 คนก่อนตั้งบอลมาให้กับกักโปวางเท้าซัดข้ามคานไม่ได้ลุ้นเหมือนกัน เชลซีเกือบขึ้นนำเหมือนกันครับโคพาเมอร์ได้บอลทางขวาก่อนเปิดให้กับกาลาเกอร์สกัดเปลี่ยนทางแต่บอลไปชนเสา2แล้วก็เอนโดก็เตะทิ้งไปก่อนนะครับ เกมส่วนของเชลซีมาลุ้นอีกครั้งครับเมื่อแจ็คสันเนี่ยหลุดทางจากกลางสนามเลยแต่โกนาเต้ตามมาเบียดเอาไว้ก่อนไหลคืนให้กับกาลาเกอร์ยิงข้ามคานไปเองอีกนะครับ ต้องบอกว่าเกมเนี่ยมันแลกกันไปแลกกันมาแบบมันหยดติ่งนะครับ ก็คือว่าสุดท้ายครับมาครับนาทีที่118คราวนี้ไม่พลาดเอาจนได้นะครับแต่มุมทางขวาของลิเวอร์พูลแหละคอตาซิมิการครับเปิดมาทางเสาแรกฟานไดคนดีคนเดิมครับพุ่งมาโขกสะบัดไปทางเสาไกล 1-0 เลยและน่าจะเป็นประตูชัยส่งพวกเขาได้แชมป์ไปด้วยนะครับ สุดยอดมากๆสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้ครับมาเชือดเอาช่วง 118 ครับใกล้จะจบอยู่แล้วนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ปลิดชีพเชลซีเลยนะครับโอ้โห พอชเนี่ยหรือว่ามาริซิโอ โปเชติโน่ครับ ต้องบอกว่าหืดจับครับพอเจอแบบนี้เข้าไปนะครับ เวอร์จิล ฟานไดจ์ทำได้นะครับพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพในปีนี้ครับ เจอร์เก้นคล็อปครับทำได้สำเร็จเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลไม่เหลือซากจริงๆนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของลิเวอร์พูลก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับคว้าแชมป์คาราบาวครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหงแดงลิเวอร์พูล